กฎหมายแรงงาน หัวข้อนำเสนอ หนึ่ง สมาชิก สอง วัตถุประสงค์ สาม เนื้อหาข้อมูล สี่ สรุปผล สมาชิกในกลุ่ม นายเกิดการ โพไพงาม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สามแปด นางสาวสายน้ำพเชน ดวงแก้วปัญญา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นางสาวสมหญิง เต็มเปี่ยม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสี่ นางสาวปรมาสวี หิรัญรัศมี รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง นางสาววันวิสา แตงศรีนวล รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง วัตถุประสงค์ ข้อที่หนึ่งเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ทำความเข้าใจสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดชอบของนายจ้างและลูกจ้างตามที่กฎหมายแรงงานกำหนด ข้อที่สอง เพื่อให้ทราบถึงแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงาน ช่วยลดความขัดแย้งระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ที่ดีในสถานประกอบการ เพื่อวิเคราะห์ เนื้อหาและบทบัญญัติของกฎหมาย แรงงานที่ใช้บังคับในประเทศไทย เช่น พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ข้อที่สาม เพื่อเสนอแนวทางการพัฒนาหรือปรับปรุงกฎหมายแรงงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน หนึ่ง รองรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป สอง เพื่อประเมินผลกระทบของกฎหมายแรงงานต่อภาคธุรกิจและแรงงาน วิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย และปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้กฎหมายแรงงาน เนื้อหาข้อมูล ความสมบูรณ์ของการทำสัญญาจ้างแรงงาน นายจ้างและลูกจ้างมีสิทธิที่จะแสดงเจตนาทำสัญญาจ้างแรงงานกันโดยทำเป็นหนังสือหรือโดยปากเปล่าก็ได้ แต่ต้องอยู่ภายในขอบเขตของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และกฎหมายคุ้มครองแรงงานซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน ซึ่งถ้ามีการแสดงเจตนาขัดต่อกฎหมายดังกล่าวย่อมทำให้ตกเป็นโมฆะได้ การคุ้มครองกำหนดเวลาในการทำงาน ให้นายจ้างกำหนดเวลาทำงานปกติของลูกจ้างไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานอุตสาหกรรม เช่น โรงงาน การทำเหมืองแร่ เหมืองหิน ไม่เกินสัปดาห์ละ สี่สิบแปด ชั่วโมง สอง งานขนส่ง เช่น การส่งของ การขับรถโดยสาร ไม่เกินวันละ แปด ชั่วโมง สาม งานที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือร่างกายของลูกจ้างตามที่กระทรวงมหาดไทยจะได้กำหนด เช่น งานที่ต้องทำใต้ดิน ในน้ำ งานผลิตหรือขนส่งวัตถุระเบิด วัตถุไวไฟ เป็นต้น ไม่เกินสัปดาห์ละ สี่สิบสอง ชั่วโมง สี่ งานพาณิชยกรรม หรืองานอื่น ซึ่งไม่ใช่งานตามข้อ หนึ่ง สอง สาม เช่น การซื้อขาย แลกเปลี่ยน ให้ เช่าทรัพย์ รับประกันภัย การธนาคารไม่เกินสัปดาห์ละ ห้าสิบสี่ ชั่วโมง สิทธิของลูกจ้างในการพักผ่อนระหว่างทำงาน ในวันที่ทำงาน นายจ้างต้องกำหนดให้ลูกจ้างมีเวลาพักอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน ภายหลังที่ได้ให้ทำงานไปแล้วไม่เกิน ห้า ชั่วโมง แต่นายจ้างและลูกจ้างจะตกลงกันล่วงหน้าให้มีเวลาพักน้อยกว่าครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่าครั้งละ ยี่สิบ นาที และเมื่อรวมกันแล้วต้องมีเวลาพักไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง กรณีที่กล่าวมาไม่ใช่บังคับแก่ลูกจ้างที่ทำงานในหน้าที่ที่มีลักษณะต้องทำติดต่อกันไปโดยได้รับความยินยอมจากลูกจ้างแล้ว หรือเป็นงานฉุกเฉินที่หยุดไม่ได้ สิทธิลาของลูกจ้าง ลูกจ้างมีสิทธิลาป่วยได้ในปีหนึ่งไม่เกิน สามสิบ วันทำงาน โดยมีสิทธิได้ค่าจ้าง เท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดเวลาที่ลาป่วย ลูกจ้างมีสิทธิลาเพื่อรับราชการทหารโดยได้รับค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลา แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน หนึ่งจุดห้า ประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำมีให้บังคับแก่ วงเล็บเปิดกับวงเล็บปิด งานเกษตรกรรม ซึ่งได้แก่ งานเพาะปลูก งานประมง ป่าไม้ และเลี้ยงสัตว์ วงเล็บเปิดของวงเล็บปิด งานอื่นๆตามที่กระทรวงมหาดไทยจะได้กำหนดกิจการที่ไม่อยู่ภายใต้บังคับกฎหมาย แรงงานเกี่ยวกับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ นายจ้างจะจ่ายค่าจ้างเป็นเงินแก่ลูกจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไม่ได้ เว้นแต่เป็นลูกจ้างทดลอง งาน ซึ่งนายจ้างแจ้งให้ลูกจ้างทราบเป็นหนังสือแต่แรก โดยมีระยะทดลอง ปฏิบัติงานไม่เกิน หกสิบ วัน สิทธิของลูกจ้างในการมีวันหยุด วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิด ชนิดของวันหยุด วันหยุดประจำสัปดาห์ ลูกจ้างมีสิทธิหยุดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวัน โดยวันหยุดประจำสัปดาห์ ต้องมีระยะห่างกันไม่เกิน หก วัน นายจ้างและลูกจ้างจะตกลงกันล่วงหน้ากำหนดให้มีวันหยุดประจำสัปดาห์ วันใดก็ได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในระยะเวลาไม่เกิน สี่ สัปดาห์ติดต่อกัน วันหยุดตามประเพณี ปีหนึ่งนายจ้างต้องประกาศวันหยุดไม่น้อยกว่า ปีละ สิบสาม วัน โดยรวม วันแรงงานแห่งชาติด้วย และถ้าวันหยุดตามประเพณีวันใดตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ก็ให้เลื่อนวันหยุดตาม ประเพณีวันนั้นไปหยุดในวันทำงานถัดไป วันหยุดพักผ่อนประจำปี ลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันมาแล้วครบ หนึ่ง ปี มีสิทธิหยุดพักผ่อนประจำปี ได้อย่างน้อยปีละ หก วันทำงาน วงเล็บเปิดสองวงเล็บปิด สิทธิได้รับค่าทำงานในวันหยุด ถ้าจะให้ลูกจ้างมาทำงานในวันหยุดตามข้อหนึ่ง นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างแก่ลูกจ้างไม่น้อยกว่า สอง เท่าของค่าจ้างในวันทำงาน สำหรับลูกจ้างซึ่งไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันหยุด เช่น ลูกจ้างรายวัน แต่ถ้าเป็นลูกจ้างซึ่งมีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันหยุดอยู่แล้ว เช่น ลูกจ้างรายเดือน นายจ้างจะต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดในอัตราเพิ่มขึ้นอีกมอไม่น้อยกว่า หนึ่ง เท่าของค่าจ้างในวันทำงาน สิทธิของลูกจ้างในเรื่องเวลาพักผ่อนและวันหยุดต่างๆข้างต้นนี้ ไม่รวมถึงลูกจ้างซึ่งทำงานเกี่ยวกับงานบ้าน เช่น คนรับใช้ จะขอใช้สิทธิลาหยุดต่างๆไม่ได้ ค่าล่วงเวลา ถ้านายจ้างให้ลูกจ้างทำงานเกินเวลาทำงานปกติให้นายจ้างจ่ายค่าล่วงเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง หนึ่งในสองเท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในเวลาทำงานปกติสำหรับเวลาที่ทำเกิน ถ้านายจ้างให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันหยุด นายจ้างจะต้องจ่ายในอัตรา สาม เท่าของค่าจ้างในวันทำงานสำหรับจำนวนชั่วโมงที่ทำงานเกินเวลาทำงานปกติ ลูกจ้างที่ไม่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลา คือ สองจุดหนึ่ง ลูกจ้างที่นายจ้างให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่อื่นไม่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลาในระหว่างเดินทาง เว้นแต่จะมีข้อตกลงให้นายจ้างจ่ายค่าล่วงเวลาให้ สองจุดสอง ลูกจ้างที่ทำงานบางลักษณะดังต่อไปนี้ไม่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลา วงเล็บเปิดกับวงเล็บปิด ลูกจ้างที่มีตำแหน่งผู้อำนวยการ ผู้จัดการ หัวหน้า วงเล็บเปิดขวงเล็บปิด งานขบวนการจัดรถไฟ วงเล็บเปิดขวงเล็บปิด งานขนส่ง วงเล็บเปิดงวงเล็บปิด งานปิดเปิดประตูน้ำหรือประตูระบายน้ำ วงเล็บเปิดจะวงเล็บปิด งานอ่านระดับน้ำและวัดปริมาณน้ำ วงเล็บเปิดชวงเล็บปิด งานเฝ้าสถานที่หรือดูแลทรัพย์สิน วงเล็บเปิดชวงเล็บปิด งานนอกสถานที่โดยสภาพของงานไม่อาจกำหนดเวลาทำงานแน่นอนได้ วงเล็บเปิดสามวงเล็บปิด ค่าทำงานในวันหยุด ถ้านายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดซึ่ง กรณีลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าจ้าง ให้นายจ้างจ่ายค่าทำงานในวันหยุดเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่า หนึ่ง เท่าของค่าจ้างในวันทำงานตามจำนวนชั่วโมงที่ทำงานในวันหยุด กรณีลูกจ้างไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้าง ให้นายจ้างจ่ายค่าทำงานในวันหยุด ไม่น้อยกว่า สอง เท่าของค่าจ้างในวันทำงานตามจำนวนชั่วโมงที่ทำงานในวันหยุด วงเล็บเปิดสี่วงเล็บปิด ห้ามนำหนี้อื่นมาหักค่าจ้าง ในการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา และค่าทำงานในวันหยุด นายจ้างจะนำหนี้อื่นมาหักมิได้ เช่น หนี้เงินกู้ที่ลูกจ้างค้างชำระนายจ้างอยู่ นายจ้างจะหักเงินค่าจ้างของลูกจ้างมาใช้ เงินกู้ที่ลูกจ้างกู้จากนายจ้างไปไม่ได้ สิทธิได้รับเงินทดแทน เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย หรือเจ็บป่วยจนถึงแก่ความตายเพราะเหตุที่ทำงานให้นายจ้างหรือขณะทำงาน ให้ลูกจ้างมีสิทธิได้รับเงินทดแทนตามประเภทดังต่อไปนี้ วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิด ค่ารักษาพยาบาล ลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่ารักษาพยาบาลที่จำเป็นต้องจ่าย แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท วงเล็บเปิดสองวงเล็บปิด ค่าทดแทน เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจนถึงแก่ความตาย ให้นายจ้างจ่าย ค่าทดแทนเป็นรายเดือนดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง ร้อยละหกสิบของค่าจ้างรายเดือน สำหรับกรณีที่ลูกจ้างไม่สามารถทำงานติดต่อกันได้เกิน สาม วัน ไม่ว่าลูกจ้างนั้นจะเสียอวัยวะตาม สองจุดสอง ด้วยหรือไม่ก็ตาม โดยจ่ายนับแต่วันแรกที่ลูกจ้างไม่สามารถทำงานได้ไปจนตลอดเวลาที่ไม่สามารถทำงานติดต่อกัน แต่ต้องไม่เกิน หนึ่ง ปี สองจุดสอง ร้อยละหกสิบของค่าจ้างรายเดือน สำหรับกรณีที่ลูกจ้างต้องสูญเสียอวัยวะบางส่วนของร่างกายโดยจ่ายตามประเภทของการสูญเสียอวัยวะ และตามระยะเวลาที่จะต้องจ่ายให้ตามที่กระทรวงมหาดไทยจะได้กำหนด แต่ต้องไม่เกิน สิบ ปี เช่น แขนขาดข้างหนึ่งนายจ้างจะต้องจ่ายค่าทดแทน มีกำหนด สี่ ปี หก เดือน สองจุดสาม ร้อยละหกสิบของค่าจ้างรายเดือน สำหรับกรณีที่ลูกจ้างต้องทุพพลภาพ โดยจ่ายตามประเภทของการทุพพลภาพและตามระยะเวลาที่ต้องจ่ายตามที่กระทรวงมหาดไทยจะได้กำหนด แต่ต้องไม่เกิน สิบ ปี สองจุดสี่ ร้อยละหกสิบของค่าจ้างรายเดือน สำหรับกรณีที่ลูกจ้างถึงแก่ความตาย มีกำหนด ห้า ปี วงเล็บเปิดสามวงเล็บปิด ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพให้นายจ้างจ่ายเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น แต่ไม่เกิน สองหมื่น บาท วงเล็บเปิดสี่วงเล็บปิด ค่าทำศพ ให้นายจ้างจ่ายค่าทำศพในจำนวนเงิน สาม เท่าของค่าจ้างรายเดือน แต่ต้องไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท และไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท การประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ซึ่งเป็นเหตุให้สูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของอวัยวะไป บางส่วนให้ถือว่าลูกจ้างสูญเสียอวัยวะนั้นด้วย ลูกจ้างจะไม่ได้เงินทดแทนในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่งเสพเครื่องดองของเมาจนไม่สามารถครองสติได้ หมายถึง ดื่มสุราเมาจนขาดสติ ขาดความยังคิดซึ่งเคยมีอยู่ก่อน สองจงใจให้ตนเองหรือผู้อื่นประสบอันตราย หรือยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนประสบอันตราย เช่น ไม่อยากถูกเกณฑ์ทหารจึงเอามือแหย่เข้าไปในเครื่องจักรจนถูกตัดขาด บุคคลที่มีหน้าที่จ่ายเงินทดแทน หนึ่งนายจ้าง ต้องจ่ายเงินทดแทนให้ลูกจ้างตามประเภทของอันตรายจากการทำงานให้แก่ลูกจ้าง โดยลูกจ้างต้องยื่นคำร้องโดยไม่ชักช้า เรียกเงินทดแทนจากนายจ้างต่อพนักงานเงินทดแทนแห่งท้องที่ที่นายจ้างมีสำนักงาน หรือหน่วยงานตั้งอยู่ตามแบบที่อธิบดีกำหนด สอง กองทุนเงินทดแทน ในเขตที่มีการประกาศของกองทุนเงินทดแทน ให้ลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ ยื่นคำร้องเรียกเงินทดแทนจากสำนักงานกองทุนเงินทดแทนตามที่สำนักงานกองทุนเงินทดแทนกำหนดภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย หรือนับแต่วันที่ผู้มีสิทธิทราบว่าลูกจ้างถึงแก่ความตาย แล้วแต่กรณี สิทธิของนายจ้างในการเลิกจ้าง นายจ้างมีสิทธิเลิกจ้าง ด้วยเหตุดังต่อไปนี้ วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิด กรณีสัญญาจ้างแรงงานมีกำหนดเวลาแน่นอน เช่น ตกลงกัน สาม ปี เมื่อครบกำหนดสัญญา จ้างแรงงานก็สิ้นสุดลง นายจ้างมีสิทธิเลิกจ้างได้ เว้นแต่ว่าเมื่อถึงกำหนดลูกจ้างยังคงทำงานอยู่ต่อไปอีกและนายจ้างรู้ก็ไม่ว่าอะไร ก็ถือว่าทั้งคู่ได้ทำสัญญาจ้างกันใหม่ โดยมีข้อตกลงเหมือนเดิม วงเล็บเปิดสองวงเล็บปิด กรณีลูกจ้างทำความผิด กรณีนี้นายจ้างมีสิทธิเลิกจ้างได้เต็มที่ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ฝ่าฝืนข้อบังคับหรือระเบียบเกี่ยวกับการทำงาน หรือคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายของนายจ้าง และนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่เป็นกรณีร้ายแรงนายจ้างไม่จำต้องตักเตือน และทิ้งหน้าที่เป็นเวลา สาม วันทำงานติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควร วงเล็บเปิดสามวงเล็บปิด สัญญาจ้างแรงงานที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาการจ้างไว้ การเลิกจ้างต้องมีการบอกกล่าว ล่วงหน้า ถ้าสัญญาจ้างแรงงานมิได้กำหนดกันไว้ว่าจะจ้างกันนานเท่าไหร่ นายจ้างจะเลิกจ้างด้วยการบอกกล่าวล่วงหน้า ในเมื่อถึงหรือก่อนจะถึงกำหนดจ่ายสินจ้างคราวใดคราวหนึ่ง เพื่อให้เป็นผลเลิกสัญญา เมื่อถึงกำหนดจ่ายสินจ้างคราวถัดไปข้างหน้าก็อาจทำได้ หรือหมายถึงบอกกล่าวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งช่วงการจ่ายค่าจ้างหรือสินจ้าง แต่ไม่จำเป็นที่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าเกินกว่า สาม เดือน หรือถ้านายจ้างจะเลิกจ้างทันทีก็ได้ โดยจ่ายค่าจ้างแก่ลูกจ้างเสียให้ครบจำนวนที่จะต้องจ่าย จนถึงเวลาเลิกสัญญาตามกำหนดที่จะต้องบอกกล่าวนั้น วงเล็บเปิดสี่วงเล็บปิด กรณีนายจ้างและลูกจ้างตกลงกันเลิกสัญญากันเมื่อใดก็ได้ วงเล็บเปิดห้าวงเล็บปิด การเลิกจ้างในกรณีเป็นความผิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เมื่อคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งกระทำผิดกรณีใด กรณีหนึ่งดังต่อไปนี้ คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิบอกเลิกสัญญาได้หนึ่งวงเล็บปิด การทำงานของลูกจ้างตกเป็นพลวิสัยโดยลูกจ้าง สองวงเล็บปิด ลูกจ้างไร้ฝีมือ สามวงเล็บปิด นายจ้างโอนสิทธิหรือลูกจ้างโอนหน้าที่ให้บุคคลภายนอกโดยคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอม สี่วงเล็บปิด ลูกจ้างกระทำความผิดอันเข้าลักษณะร้ายแรงดังต่อไปนี้คือ จงใจขัดคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายหรือละเลยไม่นำพาต่อคำสั่ง เช่นว่า นั้นเป็นอาจิน และทิ้งการงานไปเสีย กระทำผิดอย่างร้ายแรง ทำประการอื่นอันไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ลุล่วงไปโดยถูกต้องและสุจริต คิว แอนด์ เอ หนึ่ง นายจ้างสามารถทดลองงานนานเท่าไรได้บ้าง กฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาทดลองงานไว้โดยตรง แต่หากลูกจ้างทำงานเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แล้ว นายจ้างไม่สามารถเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยได้ ถือว่าผ่านเกณฑ์การได้รับ ค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงาน สอง เลิกจ้างต้องบอกล่วงหน้ากี่วัน ต้องบอกล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง วงเล็บเปิดเช่น สามสิบ วัน ถ้าจ่ายค่าจ้างเดือนละครั้งวงเล็บปิด เว้นแต่จะจ่ายแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ก็ได้ สาม ลูกจ้างลาป่วยได้กี่วัน และต้องมีใบรับรองแพทย์ไหม ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงถ้าลาป่วย ติดต่อกันตั้งแต่ สาม วันทำงานขึ้นไป นายจ้างมีสิทธิ์ขอใบรับรองแพทย์ได้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ